สบายดีทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมารีวิว Samsung Galaxy Z Flip ห้า ครับ ที่มาพร้อมกับหน้าจอ Cover Screen ด้านนอกที่ใหญ่ขึ้นนะครับ หลายเท่าจากรุ่นเดิมเลย และยังสามารถจะปรับแต่งตัวของ Flip Face ยู ไอ นะครับ เรื่องของตัว widget การแสดงผลหน้าจอได้อย่างอิสระ ตัวเครื่องเนี่ยบางเบาลงนะครับ ปิดสนิทมากขึ้น รวมถึงเรื่องของการใช้งานแอปพลิเคชันครับ ตอนนี้จอนอกสามารถใช้งานได้แล้ว และก็ยังสามารถถ่ายวิดีโอ โฟร์ เค จากการใช้จอด้านนอกได้แล้วด้วย ยินดีต้อนรับ เอ๊ะ ไม่สิต้องบอกว่ายินดีต้อนพับทุกคนนะครับ สู่รีวิว Samsung Galaxy Z Flip ห้า ที่ผมเชื่อว่าหลายคนเห็นจากตอนเปิดตัวแล้วก็รู้สึกเฮ้ยตื่นเต้นและก็ว้าวมากๆครับ กับดีไซน์ใหม่และก็หน้าจอด้านนอกที่ใหญ่ขึ้นนะครับ ผมเองพัดนะครับและทีมงาน droidsans เนี่ยก็ได้มาทดลองใช้งานตัวเครื่องกันไปแล้วนะครับผม แล้วก็เลยจะมารีวิวเรื่องของความพิเศษ ความใหม่ของฟังก์ชันและฟีเจอร์ที่รับรองว่าใครได้ดูแล้วนะครับ จะรู้สึกเลยว่าเฮ้ยตัว Flip เก่าเนี่ยต้องเปลี่ยนเป็นตัวใหม่แล้วนะครับ ซึ่งจุดแรกที่เด่นเป็นไฮไลท์เลยนะครับ คือตัวจอด้านนอก cover screen ครับ รุ่นเดิมเนี่ยคือเล็กๆ ผอมๆ หนึ่งจุดเก้า นิ้วครับ ตัวนี้ขยายขึ้นมาใหญ่บิ๊กบึ้มเลยครับ กลายเป็น สามจุดสี่ นิ้ว ด้วยสเกลการแสดงผลที่จะเป็น หนึ่งต่อหนึ่ง ครับทำให้เราสามารถจะดูพวกข้อมูลต่างๆครับ และใช้งานตัวของ Widget ยู เอ็กซ์ ตรงนี้นะครับ ได้หลากหลายมากขึ้นรวมถึงการเปิดแอปพลิเคชันนะครับ ที่รองรับบนนี้ก็สามารถเปิดได้หมดครับ ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ นะครับ อ่ายังไม่ sign in เลย มี Google Map นะครับ เปิดได้แบบนี้เลย ค้นหาสถานที่ก็กดพิมพ์ได้เลยนะครับ นี่ครับ จะเห็นเลยว่าขนาดของแป้นคีย์บอร์ดก็ใหญ่นะครับ พิมพ์ง่ายด้วยกับจอด้านนอกตรงนี้ อย่าง YouTube ที่เปิดมาตอนแรกก็อาจจะเป็นสเกล สิบหกต่อเก้า ครับ แต่ก็สามารถจะ pinch zoom ได้นะครับ แบบนี้ก็จะฟิตเต็มอัตราส่วนของหน้าจอแบบ หนึ่งต่อหนึ่ง นะครับ บน cover screen ซึ่งตัวแอปพลิเคชันครับที่สามารถเปิดใช้งานบนจอด้านนอกได้นะครับ อันนี้ก็จะมีการปรับเรื่องของ layout ยู ไอ นะครับ เพื่อให้สามารถจะแสดงผลแล้วก็ใช้งานบนจอขนาด หนึ่งต่อหนึ่ง เนี่ยได้อย่างมีประสิทธิภาพที่ดีที่สุดนะครับเพราะถ้าเกิดไม่มีการปรับจูนอะไรเลยนะครับ บางทีเปิดมาแล้วอาจจะเกิดเรื่องของอัตราส่วนของ หน้าจอที่ผิดเพี้ยน หรือแม้แต่เรื่องของพวกปุ่มเมนูต่างๆ อาจจะหลุดเฟรมไปหรือไม่อยู่ตำแหน่งที่ใช้งานได้ ซึ่งตอนนี้ที่เราทดสอบครับผมแอปที่รองรับการใช้งานบนจอด้านนอกเนี่ยจะอยู่ในส่วนของตัว Samsung Lab นะครับ โดยแอปที่มีการ Optimize มานะครับรองรับการใช้งานบน cover screen ของ Z Flip ห้า ครับไม่ว่าจะเป็น YouTube Netflix Line WhatsApp Google Map KakaoTalk WeChat Naver Map Samsung Message Google Message แล้วก็มี Spotify ที่เป็น Widget Media Player และถ้าเกิดว่าใครใช้ Samsung Good Lock อยู่แล้วนะครับ ที่เป็นแอปพลิเคชันออกแบบมาเพื่อแฮกหรือเป็นตัวเสริมของ Samsung นะครับ ที่จะมีฟังก์ชันในการเปิดความสามารถของพวกจอ Flip ตรงนี้ก็คือจะสามารถเลือกเปิดแอปอะไรก็ได้นะครับบนจอด้านนอก ซึ่งตอนนี้ก็กำลังพัฒนาให้รองรับกับตัวของ Z Flip ห้า อยู่ คาดว่าถ้าเกิดรองรับแล้วนะครับ ก็สามารถเปิดทุกแอปบนจอด้านนอกได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกเกมอย่าง Genshin หรือว่า อาร์ โอ วี ก็ตาม และตะกี้นะครับที่เห็นก็คือตัวของจอด้านนอกเนี่ยมันจะมีส่วนของตัว Widget ยู เอ็กซ์ ครับ อันนี้ก็มีการปรับแต่งมาโดยตัวของ One ยู ไอ ห้าจุดหนึ่ง นะครับ โดย widget ที่รองรับนะครับก็จะมีให้เลือกใช้งานเยอะแยะมากมายเลยครับ นอกจากส่วนแอปพลิเคชันที่อยู่ขวาสุดแล้วนะครับ เราสามารถจะไปเลือกเปิดนะครับตัวนี้เพิ่มเติมได้นี่ครับที่การตั้งค่านะครับ ไปที่ตัว cover screen นะครับ จะมีส่วนที่เป็น widget อยู่นะครับแล้วก็สามารถจะเลือกเปิดใช้งานได้นี่ครับไม่จะเป็นเรื่องของนาฬิกาตั้งเวลานะครับพวก timer stopwatch alarm clock นาฬิกาปลุก แล้วก็ตัวของ voice recorder นะครับก็เลือกเปิดได้หมดเลยพอเปิดเสร็จแล้วเนี่ยเราพับหน้าจอลงมาครับปุ๊บเนี่ยคราวนี้ก็เห็น widget ทั้งหมดที่เราสามารถจะสไวป์ไปเลือกใช้งานได้ครับ ส่วนใครที่เป็นสายแต่งมือถือนะครับ พวกชุดเคสอุปกรณ์เสริมเนี่ยอันนี้รอเช็คทีหลังได้ แต่อีกอย่างหนึ่งที่แต่งแล้วเพลินแน่นอนครับ คือตัวของ Unique Flip Face ครับ ที่อยู่บนหน้าจอเนี่ย จาก Always On Display ครับ กดมาปุ๊บหนึ่ง step ก็จะเป็น Unique Flip Face ครับ คือสามารถจะปรับแต่ง widget ต่างๆ ที่อยู่บนหน้าจอตรงนี้ได้นะครับ คุณสามารถจะเลือกเปลี่ยนพวกนาฬิกานะครับปฏิทิน ภาพถ่ายหรือว่าพวกฟังก์ชันต่างๆ บน Flip Face ตรงนี้ได้ ซึ่งใน One ยู ไอ ห้าจุดหนึ่ง ก็จะมีเทมเพลตของตัว Cover Screen มาให้แล้วนะครับนี่ครับก็สามารถจะเลือกแบบไหนลวดลายไหนครับหรือโหลดเพิ่มเติมมาก็ได้ แล้วก็มาปรับแต่งต่อนะครับ อย่างเช่นผมใช้ลายนี้อยู่นี่นะครับ ก็สามารถจะเข้ามานะครับ เลือกเปลี่ยนเฉดสี เอาเป็นสีมิ้นท์นะครับจะเข้ากับตัวเครื่อง แค่นี้เลยครับ มันก็ปรับให้หมดเลย แล้วก็เซฟ มิ้นท์เหมือนกันแหละไงกับตัวเครื่องใช่ไหมครับ หรือจะ add เพิ่มนะครับ เราก็จะเลือกพวก template ต่างๆที่เขามีให้นะครับ หรือจะเป็นพวก information preset นะครับ ตรงนี้ก็จะมีอยู่ด้านล่าง มีให้เลือกหลายแบบเลย อันนี้ก็สวยอ่านี่ครับจะเห็นคือเราสามารถจะเลือกใช้งาน layout พวกนี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนพวกภาพประกอบ หรือว่าเปลี่ยนสี mood and tone ของตัว Flip Face ได้ ถ้าถามว่าหมดหรือยังครับกับการปรับแต่งตัวของ cover screen ด้านนอก ต้องบอกว่ายังไม่หมดครับยังมีฟังก์ชันฟีเจอร์อีกนะครับ อย่างเช่นเรื่องของตัวกล้องด้านหน้า ที่หลายคนเจอว่ารอบที่แล้วเนี่ยตอนเปิดกลางมานะครับ เราถ่ายวิดีโอ ได้ทุกรูปแบบถ่ายวิดีโอ สี่ เค ก็ได้ แต่พับครึ่งมาแล้ว อ้าวทำไมถ่ายวิดีโอ สี่ เค ไม่ได้ครับ แต่ว่ารอบนี้ Samsung ก็จัดการแก้ไขมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ด้วยความที่ cover screen มีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ เรื่องของตัวซอฟต์แวร์หรือการใช้งานตัวแอปกล้อง ก็มีขนาดใหญ่ขึ้นด้วยนะครับทำให้เวลาใช้งานนะครับ เราสามารถที่จะเลือกปรับแต่งนะครับ ได้แบบนี้เลย จากเดิมที่ต้องมาปัดปัดโอ้บางทีก็จำไม่ได้ปัดซ้ายปัดขวาเป็นอะไรนะครับ อันนี้คือสามารถจะปรับรายละเอียด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตั้งเวลา timer นะครับ อัตราส่วนของวิดีโอนะครับผม อ้าวนั่นไงล่ะ มี palm selfie ด้วยเห็นไหม ยกปั๊บถ่ายเลยนะครับ เลือกปรับแต่งได้หมดเลยนะครับ มีโทนสีครับ Natural กับ Warm นะครับ พวกนี้คือสามารถเลือกปรับได้หมด รวมถึงสเกลของวิดีโอแล้วก็สเกลของภาพถ่ายด้วยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครใช้งานครับแล้วบอกว่าเฮ้ยแล้วเปิดวิดีโอ สี่ เค ตรงไหน เพราะเปิดมาตอนแรกเนี่ย มันจะเป็นอัตราส่วนของ Full คือใช้การพื้นที่เต็มจอ cover screen นะครับ โดยจะมีเลือกใช้งาน สาม โหมดครับ มีโหมด Photo มีโหมด Portrait แล้วก็จะเป็นโหมดวิดีโอนะครับ ซึ่งในโหมดวิดีโอเนี่ยถ้าเปิดมาตอนแรกอัตราส่วนอาจจะเป็น Full เป็น หนึ่งต่อหนึ่ง นะครับ ถ้าเป็นที่ ratio นี้ครับเราไม่สามารถจะปรับเรื่องของการตั้งค่าวิดีโอได้ ลองขยับมาเป็น หนึ่งต่อหนึ่ง นะครับแบบนี้เนี่ยเห็นว่ามีมี Full เอช ดี ให้นะครับ นี่เห็นไหมแต่ยังไม่มี สี่ เค เราก็มี trick ครับก็คือให้เลือกมาเป็น เก้าต่อสิบหก ครับ อันเนี้ยมันจะมีตัวของ สี่ เค หกสิบ เฟรม ให้เปิดใช้งานได้ครับ อันนี้ตัวคลิปนะครับก็จะปรับให้อัตโนมัติครับว่าคุณถ่ายแนวนอนหรือแนวตั้งมา ไม่ต้องกังวลว่าถ่ายมันอัตราส่วนมันจะแปลก หรือว่าคลิปมันจะพลิกกลับด้าน แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับของการใช้งานกล้องบน cover screen ครับ คราวที่แล้วเนี่ย Samsung Galaxy Z Flip ครับ ถ้าเกิดเรามีการเปิดใช้งานจอนอก แล้วเปิดเครื่องหรือกางออกมา จอนอกมันจะดับ แต่สำหรับตัวของ Z Flip ห้า มันยังกางได้ขนาดนี้ครับ ไม่ดับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคราวนี้เราสามารถจะใช้จอด้านนอกครับในการตั้งเป็นลักษณะของเต็นท์โหมด แบบนี้ ในการจะถ่ายเซลฟี่หรือว่าถ่าย vlog ถ่ายวิดีโอสั้นถ่าย short กันยาวๆได้แบบนี้เลยครับ เพราะว่าเราสามารถใช้จอนอกแบบนี้ตั้งถ่ายเป็นขาตั้งได้สบายๆ แล้วก็ดูสมบูรณ์กว่าคราวที่แล้ว ที่ต้องแบบอาจจะต้องตะแคงเครื่องบ้าง หรือไม่ก็ต้องเปิดจอด้านในก่อนแล้วก็มาสลับกล้อง อันนี้คือเปิดกล้องที่จอ cover screen ครับกางออกหามุมเหมาะๆนะครับ layout ประมาณไหนได้โอเค อยากได้มุมเสยหน่อย อยากถ่ายเป็นมุมสูงกับเพื่อนๆหลายๆคน ก็ทำได้ตามสบายครับเนี่ยครับ มันปรับได้ชึบนะครับเรียกว่าจอนอกจะยังเปิดใช้งานได้แม้จะกางไปจนถึงขนาดนี้ก็ตามนะครับแต่ถามว่าจะดับตอนไหน ดับเมื่อเรากางสุดครับ พอกางสุดปุ๊บจะกลับมาเป็นจอด้านใน โดยตัวกล้องหลักก็ เอฟ หนึ่งจุดแปด มีการสั่น โอ ไอ เอส นะครับ ส่วนตัว Ultra Wide จะเป็น เอฟ สองจุดสอง นะครับ แม้ว่าตัวสเปคกล้องจะดูเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่ามีการปรับในเรื่องของตัวชุดเลนส์ครับ มาใช้เป็น Super Clear Lens เพื่อช่วยเรื่องของการเก็บแสงและความคมชัดของภาพนะครับ เรียกว่ามีการเปลี่ยนชุดเลนส์ใหม่นั่นเอง ซึ่งตัวของ Z Flip ห้า ครับก็ยังมีฟีเจอร์เสริมในการทำงานร่วมกับ Samsung Galaxy Watch อันนี้ไม่ได้ใส่มาครับ แต่เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าทำงานยังไงนะครับ เรียกว่างานนี้ไม่ต้องอิจฉาคนที่ใช้ เอส ยี่สิบสาม ที่มี S Pen กับ Remote Shutter ครับ เพราะเราสามารถใช้ Samsung Galaxy Watch หก ในการเป็น Remote Shutter ได้ เพราะว่าจากหน้าปัดของ Galaxy Watch หก ครับ เราสามารถจะซูมเข้าซูมออกครับ ตัวกล้องได้ เลือกเปลี่ยนโหมดจากภาพถ่ายเป็นวิดีโอได้ และก็ยังสามารถตั้งเวลาในการถ่ายภาพได้ด้วย แต่ถ้าเกิดถอยไปไกลเกิน ห้า เมตรนะครับ อันนี้คือนอกจากตัวของ Watch จะไม่สามารถใช้เป็นรีโมทชัตเตอร์ได้แล้ว อีกอย่างที่ต้องกังวลก็คือ Z Flip ห้า ครับ มันอาจจะหายไปแล้วตอนนั้น คราวนี้ก็มาถึงเรื่องของตัวเครื่องการออกแบบจอพับ บานพับนะครับ ถ้าเกิดสังเกตจากภายนอกก็จะเห็นเลยแหละว่าตัวของ Z Flip ห้า ดีไซน์อาจจะดูคล้ายเดิมไหม แต่ถ้าเกิดว่าคนที่ถือ Flip อยู่ในมือจะเห็นเลยว่ามันแตกต่าง มันเปลี่ยนไปแล้วนะครับ ก็คือ เรื่องของตัวบานพับ แล้วก็การพับตัวเครื่องที่ตอนนี้มันดูสนิทมากขึ้นครับผม แล้วก็มีระนาบของการพับที่เท่ากันเป็นเส้นตรงนะครับ เกิดเทียบกับรุ่นก่อนหน้านี้จะเห็นเลยว่าส่วนของตัว บานพับมันหนากว่านี้ พอถึงเวลาพับเข้ามามันจะเห็นเลยว่ามีช่องลอดระหว่างตัวของฝาบนกับฝาล่าง แต่ว่าใน Z Flip ห้า ครับ ปรับดีไซน์ใหม่เรียบร้อย ส่วนของ Hinge ก็มีการออกแบบนะครับ ให้มีความบางเบาลงด้วย ทำให้ตัวเครื่องโดยรวมน้ำหนักเบาลงนะครับ ส่วนในเรื่องของตัวหน้าจอนะครับ ที่หลายคนก็บอกว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดเราเปลี่ยน Hinge ไปแล้ว เห็นว่ามีการปรับมาใช้เป็นหน้าจอลักษณะของหยดน้ำด้วยนะครับ แล้วด้านในรอยพับยังคงชัดเจนอยู่หรือเปล่า ก็ต้องบอกว่ายังเห็นอยู่นะครับ ลูบผ่านก็ยังรู้สึกบ้าง ถ้าถามว่าตัวของรอยพับเนี่ยดูแล้วมันรู้สึกบางและจางลงไหม ก็ต้องบอกว่าจางลงครับ แต่ไม่ถึงกับแบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ เทียบกับรุ่นก่อนผมว่าน่าจะจางลงประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดมองจากตัวเครื่องแล้วก็ตัวหน้าจอ ซึ่งอันนี้นะครับส่วนหนึ่งก็มาจากที่ทาง ซัมซุง เนี่ยก็พยายามจะยึดในส่วนของตัวจอด้านในนะครับ ตัว Flex เพื่อให้จอไม่ขยับครับ เพราะถ้าเกิดมีการขยับเกิดขึ้นเนี่ยมันจะมีช่องว่าง คราวนี้แหละไอ้พวกฝุ่นหรือว่าน้ำความชื้นมันจะเข้าไปข้างในได้ครับ ก็เลยต้อง fix ส่วนของตัว Flex Screen เข้ากับตัวของแผง support ด้านหลังนั่นเอง นั่นก็เพราะว่าเวลาพับเครื่องแล้วนะครับ คือมองผ่านๆอ่ะมันจะดูเหมือนสนิทแหละ ซึ่งช่องที่เล็กขนาดนี้นะครับ ก็อาจจะมีพวกฝุ่นละอองขนาดเล็กๆจิ๋วๆเนี่ยหลุดเข้ามาข้างในได้เหมือนกัน ก็คือเอาจริงแล้วเนี่ยตัวของหน้าจอไม่ได้ประกบปิดสนิทกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ คือต้องบอกว่ามันปิดสนิทที่ประมาณ เก้าสิบเก้า เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็ว่าได้ ส่วนหนึ่งที่ไม่ปิดสนิทเพราะว่าป้องกันเรื่องของตัวหน้าจอไม่กระทบกันโดยตรงนะครับ และก็ยังมีเรื่องของการที่องศาในการพับของตัว Ultra Thin Glass นี่แหละ ที่อาจจะต้องมีช่องว่างบางส่วนไว้เหมือนกัน จากเดิมที่เราใช้งานต้องการจะแบ่งหน้าจอบนล่างครับ บางทีต้องมาแตะๆที่หน้าจอก็อาจจะวุ่นวายนิดหน่อย แต่ว่ากับตัวของ Flex Panel ครับ รอบนี้ก็ออกแบบให้มีปุ่มด้านล่างตรงนี้ครับ เรากดปุ๊บ ก็สามารถจะ activate การทำงานแบบนี้ได้เลย คือจะแบ่งด้านบนเป็นแอปพลิเคชัน ด้านล่างเป็นส่วนของตัว Touchpad เสร็จแล้วถ้าเกิดต้องการจะสลับหน้าจอบนล่างก็แค่กดปุ่ม หรือต้องการจะเปิดเป็น Multi Window ก็แค่เลือกสลับ Multi Window แบบนี้ก็สามารถจะเปิดแอปพร้อมกันสองหน้าจอได้ หรือถ้าเกิดต้องการจะใช้งานแบบสองแอปพร้อมกันแบ่งหน้าจอครับ เราก็สามารถใช้ตัวของ Panel ด้านข้างนะครับลากออกมาได้ แล้วก็ทำเป็นพวกแอป Twin เก็บเอาไว้ใช่ไหมแบบแบ่งหน้าจอบนล่างเสร็จแล้วก็เซฟนะครับถึงเวลาอยากจะเรียกแอปขึ้นมาพร้อมกันสองตัวแบ่งหน้าจอให้เรียบร้อยก็แค่ใช้แอป Twin เนี่ยเรียกออกมาได้เลยเปิดแอปพลิเคชันทั้งหมด สำหรับปรับเปลี่ยนแต่งค่าครับ มันก็จะมีพวก People Smart Select Toolbar ครับ ก็สามารถใช้งานจาก Edge Panel ด้านข้างได้นะครับนี่ครับปรับแต่งได้เรียบร้อย เรียกว่า Samsung นะครับรอบนี้ใส่ฟังก์ชันฟีเจอร์ใหม่ๆนะครับเติมเต็มความสมบูรณ์ให้กับ Z Flip ห้า มากขึ้น เรียกว่านอกจากตัวของ cover screen ที่ใหญ่ขึ้นแล้วนะครับ ก็ยังมีการเพิ่มฟีเจอร์ในเรื่องของรูปแบบการใช้งาน ทั้งตอนที่กางตัวเครื่องออกมา ยังใช้งานจอนอกได้อยู่นะครับผมแล้วก็การปรับแต่งเรื่องของตัว widget ด้านนอกนะครับหรือว่าตัว Flip Face นะครับนาฬิกาด้านนอกที่สามารถจะเลือกแสดงผลข้อมูล แล้วก็เปลี่ยนรูปภาพได้นะครับเรียกว่ารอบนี้นะครับแม้ว่าดีไซน์ตัวเครื่องอาจจะดูอัปเกรดไม่เยอะเท่าไหร่แต่ว่าเรื่องของฟังก์ชันฟีเจอร์และการใช้งานเนี่ยจัดเต็มมากๆและอย่างที่บอกไว้ตอนแรกครับว่ารอบนี้เรามารีวิวเรื่องของฟังก์ชันฟีเจอร์ใหม่ๆที่ Samsung ใส่มาใน Z Flip ห้า ก่อนนะครับ ส่วนเรื่องของการใช้งานแบบเต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เรื่องของตัวเครื่องกล้องแบตเตอรี่ การเล่นเกมประสิทธิภาพโดยรวมเป็นยังไง เดี๋ยวจะตามมาอีกครั้งหนึ่งแน่นอนนะครับ ยังไงก็ฝากทุกคนทิ้งคอมเมนต์ทิ้ง Request ไว้ได้เลยว่าอยากดูอยากเห็นอะไรบ้างในรีวิวของ Z Flip ห้า ตัวเต็ม หลังจากใช้งานมาประมาณสัปดาห์ สอง สัปดาห์อะไรแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราขอทิ้งท้ายนะครับด้วยการสรุปข้อมูลสเปคทั้งหมดของ Z Flip ห้า ครับเผื่อใครที่เป็นสายสเปคอยากจะรู้ว่ารอบนี้มีการใส่อะไรเข้ามาบ้าง อัปเกรดอะไรตรงไหนนะครับ อย่างแรกเลยคือ cover screen ครับตัวจอด้านนอก Samsung Z Flip ห้า นะครับรอบนี้มาพร้อมกับจอที่ใหญ่ขึ้นขนาด สามจุดสี่ นิ้วครับอัตราส่วนแทบจะ หนึ่งต่อหนึ่ง เลยนะครับ ส่วนจอด้านในครับเมื่อกางออกมาแล้วครับก็จะมีขนาด หกจุดเจ็ด นิ้ว Panel เป็น Dynamic AMOLED ทู เอ็กซ์ นะครับผมแล้วก็ความละเอียด Full เอช ดี Plus Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เหมือนกับจอด้านนอก ชิปเซ็ตเป็น Snapdragon แปด Gen สอง นะครับ มาพร้อมกับ RAM แปด กิกะไบต์ โดยความจำก็มีแต่ สองห้าหก แล้วก็ ห้าหนึ่งสอง ชุดกล้องหลัง สอง ตัวนะครับ ได้ Super Clear Lens มาใช้งานนะครับ เซ็นเซอร์หลัก สิบสอง ล้านพิกเซลมาพร้อมกันสั่น โอ ไอ เอส รูรับแสง เอฟ หนึ่งจุดแปด นะครับ ส่วนตัวกล้อง Ultra Wide สิบสอง ล้านพิกเซลเช่นเดียวกันครับรูรับแสง เอฟ สองจุดสอง กล้องเซลฟี่ด้านในเป็นแบบเจาะรูครับ ความละเอียด สิบ ล้านพิกเซลรูรับแสง เอฟ สองจุดสอง การเชื่อมต่อก็มีทั้ง Wi-Fi หก นะครับผม Bluetooth ห้าจุดสาม เอ็น เอฟ ซี นะครับ ส่วนระบบ ห้าจี เนี่ยรองรับก็ในตัวเครื่องจะเป็นแบบถาดสล็อตซิมเดียวนะครับ ถ้าอยากใช้งานระบบ Dual SIM หรือว่า สอง ซิมเนี่ยก็มาทำ eSIM เพิ่มเติมอีกหนึ่งอันในตัวเครื่อง ส่วนของเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือครับอยู่ที่ปุ่ม power ด้านข้างเหมือนเดิม โดยแบตเตอรี่นะครับความจุ สามพันเจ็ดร้อย มิลลิแอมป์แล้วก็รองรับการชาร์จไวที่ ยี่สิบห้า วัตต์ ถ้าเกิดเป็นชาร์จแบบไร้สายก็จะรองรับการชาร์จไวที่ สิบห้า วัตต์ โดยจะมีสีหลักที่วางจำหน่ายทั้งหมด สี่ สีด้วยกันนะครับ อย่างตัวนี้คือสีใหม่ครับสีมิ้นท์อีก สาม สีก็จะเป็นสีเบจครับหรือว่าสีครีม สีลาเวนเดอร์ครับออกแนวม่วงๆหน่อย แล้วก็สีกราไฟต์
นอกจากสีหลักนะครับยังมีอีกสี่สีพิเศษที่สั่งซื้อได้เฉพาะ Samsung Online Store เท่านั้นครับ โดยจะมีสีน้ำเงินนะครับ สีเหลือง สีเขียว และก็สีเทาครับ ส่วนราคานะครับ Samsung Galaxy Z Flip ห้า รุ่นความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ ครับ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท และก็ความจุ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ อยู่ที่ สี่หมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท
อย่าลืมนะครับว่าเดี๋ยวรีวิวตัวเต็มของ Z Flip ห้า เดี๋ยวตามมาแน่นอนครับ ใครอยากเห็นทดสอบเรื่องไหนตรงไหนเป็นพิเศษก็คอมเมนต์ทิ้งเอาไว้ด้วยนะครับ ส่วนอีกหนึ่งพับอย่าง Samsung Galaxy Z Fold ห้า ครับ ก็สามารถกดคลิกไปชมได้เลยนะครับ มีให้ดูแล้วเหมือนกัน